เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรบ้าอะไร ตาก็ไม่ได้บอด ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังจะลุก
นี่คุณ แล้วที่คุณล่ะ ก่อนจะลุกไม่เห็นหรือไงว่าแฟนฉันเดินมา
ไม่เห็น แล้วไง
คนอะไรทำผิดหน้าด้านๆคำขอโทษสักคำอ่ะก็ไม่มี
ก็ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องขอโทษด้วย
นี่คุณ
ทำไม อยากมีเรื่องเหรอ
คุณ ไม่เป็นไรหรอกไปไปกินข้าว
จะให้ฉันขอโทษงั้นเหรอ ก็จอกเลย
เธอ เล่นมันเลยดีไหม คนแบบนี้เนี่ย ต้องโดนสั่งสอนซะหน่อย
นี่คุณทำอะไรของคุณอะ
ทำไม มีปัญหาเหรอ
ผมว่าจะไม่อะไรกับคุณแล้วนะ แล้วคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ก็ทำไม แถวนี้มันถิ่นฉัน ตึกแถวเนี้ย ฉันก็เป็นเจ้าของ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
ถึงกับเงียบ พูดไม่ออกเลยดิ จัดการมันเลยคุณ
มารยาทอะหัดมีบ้างนะ
นี่ก็ว่าฉันเหรอ ไม่พอใจก็ออกไปเลย ไป
เออ ไปเลย
ไอ้พวกกระจอก พวกแกหาเรื่องผิดคนละ หงอยเป็นหมาเลย
สวัสดีค่ะคุณต้า นี่คือโปรเจกต์ใหม่ที่ฉันอยากจะมานำเสนอ
ผมว่าผมโอเคนะไอเดียดีผมชอบ แล้วไหนล่ะตัวอย่างที่คุณจะเอาให้ผมดู
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวลูกน้องฉันกำลังจะขึ้นมาค่ะ
เชิญครับ
หัวหน้าคะ นี่ค่ะ
อ้าว
นี่ค่ะคุณต้า ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างล่าสุดของบริษัทเราค่ะ
คนนี้เขาเป็นพนักงานที่บริษัทของคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงๆผมสนใจโปรเจกต์ของคุณมากเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียว ที่คุณจอยมีพนักงานนิสัยแย่ๆแบบนี้ ผมเสียใจด้วยนะครับ บริษัทของเราไม่อยากร่วมงานกับพนักงานคนนี้
คุณคะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นคนใหญ่คนโต ยังไงเรื่องวันก่อน ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมคะ
ผมมันคนกระจอก คงรับคำขอโทษของคุณไว้ไม่ได้หรอก บริษัทของผม ไม่อยากร่วมงานกับคนกลางที่ด่าคนอื่นไปทั่ว ผมจะไม่มีวันให้อภัย และให้โอกาสคนแบบคุณหรอกนะ เชิญออกไปได้แล้ว ถ้าคุณจอยอยากให้โปรเจกต์นี้ไปต่อนะครับ คุณคงรู้ ว่าคุณต้องทำยังไง
เตย คุณรู้ใช่ไหมว่าโปรเจกต์นี้กว่าเราจะมาถึงจุดนี้มันลำบากแค่ไหน ในเมื่อคุณเป็นคนแบบนี้ ฉันคงเก็บคุณไว้ไม่ได้ ฉันไล่คุณออก